สวัสดีค่ะ แม่หวานนะคะจากเพจเด็กก็คือเด็กค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอเมนูสำหรับเด็กเจ็ดเดือนค่ะ มีมาให้เลือกนะคะทั้งสี่เมนูเลยค่ะเมนูแรกกันเลยนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นข้าวโอ๊ตใส่ลูกเกดนะคะ แล้วก็ราดด้วยโยเกิร์ตค่ะ ดีมากๆสำหรับเป็นมื้อเช้าสำหรับของเด็กๆนะคะ เมนูที่สองนะคะก็จะเป็นข้าวต้มไข่เจียวค่ะ เด็กเจ็ดเดือนนะคะ ทานไข่ได้ทั้งฟองแล้วค่ะ ทั้งไข่แดงแล้วก็ทั้งไข่ขาวนะคะ ส่วนเมนูที่สามเมนูนี้เลิศมากค่ะ เป็นฟักทองบดนะคะ ทานกับอะโวคาโดบดค่ะ ทานด้วยกันอร่อยมากๆเลยค่ะ แม่ๆสามารถที่จะราดนมนะคะ เพิ่มคุณประโยชน์ให้กับเด็กๆ ใส่น้ำมันเพิ่มได้ด้วยอีกนะคะ จะเลือกเป็นน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ได้จำกัดนะคะ เป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันพืชนะคะ ก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เมนูสุดท้ายเมนูที่สี่นะคะ เป็นผลไม้ค่ะ แม่หวานแนะนำนะคะ หากให้เป็นมะละกอนะคะ กล้วยหรือว่าแก้วมังกรก็ได้ค่ะสำหรับเด็กเจ็ดเดือนนะคะ เราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ง่ายเหมือนเดิมค่ะ
มาดูที่เมนูแรกกันเลยนะคะ เป็นเมนูข้าวโอ๊ตผสมกับลูกเกดนะคะ แล้วก็ราดด้วยโยเกิร์ตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ข้าวโอ๊ตกับลูกเกดนะคะ นำมาบดรวมกันค่ะ ให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อบดผสมเรียบร้อยนะคะ เราก็ตั้งไฟค่ะ เอาลูกเกดกับข้าวโอ๊ตนะคะ ใส่น้ำนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆไว้ค่ะ คนช้าๆนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ใช้เวลาก็แค่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาที ก็พร้อมเสิร์ฟทานแล้วนะคะ พอข้าวโอ๊ตเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อข้นแบบนี้ค่ะ สังเกตได้ง่ายๆค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ มันก็จะข้นขึ้นนิดหน่อยค่ะ ตักใส่ชามนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แม่หวานใส่โยเกิร์ตรสจืดลงไปนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยงาดำด้วยค่ะ เพิ่มคุณประโยชน์อีกนะคะ ลูกๆจะชอบมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ เมนูต่อไปนะคะ เป็นข้าวต้มไข่เจียวฝอยค่ะ แม่หวานก็ใช้ข้าวหอมมะลินะคะ ผสมคีนัวค่ะ จะได้ถ่ายท้องง่ายนะคะ แล้วก็มีผสมข้าวกล้องเข้าไปด้วยค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ขยี้นะคะ ข้าวให้มันแตกเม็ดค่ะ ระหว่างที่เรารอต้มข้าวนะคะ แม่หวานก็ไม่เสียเวลาค่ะ เราก็มาทำไข่เจียวกันได้เลย แม่หวานใช้ไข่เป็ดจากสวนคุณยายสดๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ข้าวเราก็เริ่มเหือดนะคะ ก็จะเริ่มแตกเม็ดแบบนี้ค่ะ เรามาทอดไข่เจียวกันก่อนเลยนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ แม่หวานใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ในการทอดไข่ค่ะ นำไข่ลงไปทอดแบบนี้นะคะ ไข่สดจากสวนคุณยายปลอดสารพิษน่าทานมากๆเลยค่ะ สีสวยๆนะคะ พอสุกด้านหนึ่งเราก็พลิกได้เลยค่ะ ไข่เจียวก็สุกพอดีนะคะ เหลืองสวยเลย แล้วข้าวของเราก็เสร็จพอดีค่ะ มันจะไม่มีน้ำแบบนี้นะคะ น้ำจะเหือดออกไปหมดนะคะ แล้วก็บี้บี้ข้าวให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคิดว่าข้นไปก็ผสมนมค่ะ เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำมันด้วยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่ชามเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะ วิธีนี้จะได้ข้าวเนื้อเนียนน่าทานมากๆเลยนะคะ แถมทำง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาทำไข่เจียวกันเลยค่ะ ไข่เจียวฝอยนะคะ เราก็ม้วนไข่ค่ะ ให้เป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มซอยเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆค่ะ เด็กๆจะได้ทานง่ายนะคะ ไข่ฟองเดียวนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ แม่หวานก็เอามาเสิร์ฟได้เลยนะคะ เอามาโรยบนข้าวค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่งาขี้ม้อนนะคะ เพิ่มคุณประโยชน์ให้กับมื้อนี้ของลูกๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อีกเมนูน่าทานของเรานะคะ มาต่อที่เมนูที่สามกันเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะเป็นผักที่เข้ากันนะคะ ฟักทองกับอะโวคาโดค่ะ แม่หวานจะเอาฟักทองนะคะ มาปอกเปลือกค่ะ แล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาบดค่ะ ทานคู่กับอะโวคาโดอร่อยมากค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วแม่หวานก็จะสไลด์เป็นแผ่นบางๆค่ะ จะได้สุกไวนะคะ เราก็ได้แผ่นบางๆแบบนี้แล้วค่ะ เตรียมนึ่งกันเลยนะคะ น้ำเดือดเรียบร้อย เราก็เอาฟักทองของเราไปนึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณไม่ถึงห้านาที ฟักทองเราก็สุกแล้วค่ะ เตรียมนำเอาไปบดได้เลยนะคะ แม่หวานใช้อุปกรณ์ง่ายๆค่ะ แม่หวานจะบดกับส้อมนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พอมันสุกนะคะ มันก็จะนิ่มค่ะ บดกับส้อมนะคะ ก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องซื้อเครื่องบดอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ใช้ส้อมนี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดแล้วค่ะ เนื้อก็เริ่มเนียนน่าทานแล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นอะโวคาโดค่ะ เราก็เลือกที่อะโวคาโดผลดำหน่อยนะคะ กดไปจะนิ่มนิดหน่อยนะคะ จะหวานมันอร่อยเลยค่ะ แล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ ถ้าเลือกอะโวคาโดผิวดำๆนะคะ ใช้ช้อนค่ะ แกะอะโวคาโดออกมานะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ จะได้ใช้ส้อมนะคะ บดง่ายค่ะ แม่หวานก็ใช้ส้อมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องบดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อุปกรณ์ใกล้ตัวหาได้ในครัวบ้านเราเลยค่ะ ใช้ส้อมบดแป๊บเดียวนะคะ เนื้อก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ใกล้ที่จะได้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทานได้เลยแบบนี้ค่ะแม่หวานก็จะใช้พิมพ์หัวใจนะคะ เพิ่มความน่ารักกุ๊กกิ๊กให้กับเด็กๆนะคะ ใส่ฟักทองบดนะคะ ลงไปตรงกลางค่ะ ด้วยแม่พิมพ์หัวใจนะคะ แล้วก็ขอบๆแม่หวานก็จะใช้เป็นอะโวคาโดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูน่าทานอีกหนึ่งเมนูนะคะ แม่ๆจะราดนมหรือว่าจะใส่น้ำมันนะคะ มะกอกเพิ่มเข้าไปเพิ่มคุณค่าให้กับมื้อนี้ได้อีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเมนูสุดท้ายค่ะ แม่หวานเลือกเป็นมะละกอบดนะคะ จากสวนคุณยายอีกแล้วค่ะ มะละกอปลอดสารพิษนะคะ หวานอร่อยมากๆเลยค่ะ แม่หวานก็ใช้ส้อมอีกเหมือนเดิมค่ะ ในการบดมะละกอนะคะ วัตถุดิบนะคะ ทำได้ง่ายจริงๆค่ะ แม่ๆก็ทำได้เองเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ มะละกอบดนะคะ ลูกๆชอบแน่นอนถ่ายท้องดีด้วยนะคะ สีสวยน่าทานค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ รับรองเด็กๆชอบแน่นอนเลยค่ะ
แม่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้แม่หวานด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามแม่หวานนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะด้านล่างค่ะ จะมีเมนูนะคะ ไอเดียทำอาหารนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่แม่หวานรู้แล้วก็นำมาบอกต่อ เพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับแม่ๆพ่อๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย